Toolger ร้านสะดวกช่างของเรากำลังก้าวข้ามผ่านร้านรูปแบบเก่าสู่ร้านรูปแบบใหม่ สวัสดีครับ ผมบอย สุประโชคศรีสมโพธินะครับ เป็นผู้บริหารงานแฟรนไชส์ Toolger ร้านสะดวกช่างนะครับ Toolger ของเรานะครับเป็นบริษัทค้าส่งสินค้าทางการเกษตรเจ้าแรกๆของไทย มีประสบการณ์มามากกว่า 30 ปี ปัจจุบันนะครับเรามีสินค้ารองรับมากกว่า 10,000 รายการ มีทั้งสินค้าทางการเกษตร เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ Toolger ร้านสะดวกช่างเป็นแฟรนไชส์อุปกรณ์ทางการเกษตร เครื่องมือช่างเจ้าแรกของไทย Toolger ร้านสะดวกช่างของเรากำลังก้าวข้ามผ่านร้านรูปแบบเก่าสู่ร้านรูปแบบใหม่ที่มีมาตรฐาน และเราครับกำลังยกระดับมาตรฐานด้วยความรู้ประสบการณ์ และก็เทคโนโลยีในการบริหารจัดการร้านให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Toolger ร้านสะดวกช่างของเรานะครับรวบรวมทั้งสินค้าแบรนด์ดัง และสินค้าชั้นนำหลากหลายรายการ ที่ทุกคนรู้จักและก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว และหนึ่งในร้านที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับก็คือร้านที่มีสินค้าที่หลากหลาย เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ยังได้ในราคาที่ถูก และนี่คืออีกหนึ่งจุดประสงค์ที่เราทำแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาทำไมเราถึงต้องมีสินค้าที่หลากหลายนะครับก็เพราะว่าเราสามารถรองรับลูกค้าได้หลากหลายกลุ่ม เช่น เกษตรกรช่างครับรวมไปถึงคนที่ดูแลรักษาบ้านด้วยตัวเอง สิ่งที่แฟรนไชส์ Toolger ร้านสะดวกช่างของเราทำก็คือ 1. ลดการแบกรับสต็อกจำนวนมาก 2 นะครับคือเราสามารถสั่งสินค้าเพิ่มเติมได้ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรก 3 นะครับเราลดปัญหาจัดการสต็อกหลังบ้านได้ไม่ดีไม่เป็นระเบียบ หรือสินค้าในสต็อกมั่วนั่นเองแล้วก็4นะเจ้าของร้านนะครับสามารถตรวจสอบรายการสต็อก หรือรายการยอดขายประจำวันได้ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในร้าน ยุคสมัยนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าเรานะครับต้องอาศัยแบรนด์เพื่อการเติบโตไปข้างหน้า อยากให้ทุกคนนะครับที่มีความสนใจในธุรกิจนี้อยู่แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยกัน เราให้คำมั่นว่าเราจะพัฒนาแฟรนไชส์ของเราทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น สมมุติว่าเราอยากจะทำร้านอุปกรณ์การเกษตร เครื่องมือช่างดีๆ สักหนึ่งร้าน เราต้องจัดสรรซื้อสินค้าแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆด้วยตัวเองนะครับ อย่างเช่น ชั้นวางสินค้าเคาน์เตอร์สินค้า แล้วก็รวมไปถึงการจัดรูปแบบภายในร้านเองทั้งหมดก็การติดต่อซื้อสินค้าทั้งหมดด้วยตัวเอง ผมว่าเราอาจจะได้ราคาสูงกว่าการซื้อแฟรนไชส์แน่นอนครับ และอาจจะได้สินค้าที่ไม่ครบแถมยังต้องแบกรับจำนวนสต็อกหลังบ้านนะครับเป็นจำนวนมาก ยิ่งคนไม่มีประสบการณ์ ผมว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยมากครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีอีกหนึ่งธุรกิจเลยนะครับสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจประเภทนี้อยู่แล้วนะอย่ามัวไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเองเลยครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา และส่วนใครนะครับที่สนใจแฟรนไชส์ Toolger ร้านสะดวกช่างของเรา สามารถทักเข้าไปที่เพจ Toolger ร้านสะดวกช่างก็จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับในการทำแฟรนไชส์สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ